แล้วมันไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยวันนั้นอ่ะ เอาไปต่ออย่าเพิ่งเอาออกมันดื้อเอาออกมาออกมาปุ๊บแป๊บเดียวเห็นคนโทรเข้าไปว่าครู
วัดดูเลย ฝั่งไหนเบี้ยวเยอะ วัดดูสิหงายมาสิหงายมาทางกล้องดิ เออ เออ ฝั่งนี้มองไม่เห็น ห่างเยอะเลยใช่ไหม นี่ ฟืบอ่ะฝั่งนู้นมั่ง เออเอาเอาแกนอีกข้างหนึ่งมา อันนี้ อันนี้น่าจะไม่เบี้ยววะ ลองสลับอีกข้างดิ อันนี้ไม่เป็นไรหรอก ฟิล์ม อ่ะตัวนั้นแหละข้างเดียวนั่นแหละ เนาะ อันนี้อันนี้มันน่ะแต่มันอยู่ในนั้นเหมือนจะเบี้ยวเนาะ อ่า เมื่อกี้ไปถูกับกระจกดูแล้วตัวนั้นเบี้ยวแต่ตัวนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะไปถูดูใหม่ดิถูกับกระจกดูไป ไม่เป็นไร ฝั่งนี้มา หมุนดูดิ นั่นแหละ นั่นแหละไป ไปไปกัน ไป อืม อันนี้ไปด้วยสามอย่างนี้แหละ เรากดดูทั้งสองข้างสิ เออ ชึบ อ่ะไหนฝั่งดัด ฝั่งไหนที่ดัด เอออ่ะ อ่ะใส่ดูรู้เรื่องเลยไป ใส่เลย นะครับ สำหรับเจ้ามีโอนะครับคันนี้ที่ ประสบอุบัติเหตุนะครับลื่นล้ม ได้อาทิตย์ที่แล้วนะครับเจ้าของก็ มีรอยถลอกปอกเปิกนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ผลที่ตามมาก็กระจกนะครับหลุดไปข้างหนึ่ง นี่หน้ากากนะครับก็ นี่ นะครับอย่างที่เห็นมือเบรกด้านหลัง ปลายแฮนด์หลุดออกไป ปลอกมือนะครับ อืมนะครับ นี่ถลอกนิดหน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ แกนโชคนะครับเบี้ยวข้างหนึ่งนะครับตอนนี้เราดัดนะครับก็กำลังจะประกอบนะครับ อ่าช่างฟิล์มลุย ไอ้ตัวนี้ระวังหักเนอะเนอะ
พังหมดที่เลย
คุยไปเอาร่มให้นางๆหน่อยไปลูกไป ลงไปเดี๋ยวลืมไป
โอ้ บอส
ไป สองคน
ไป
ถือขาคนหนึ่งลูก ถือขาคนหนึ่งถือไอ้ไอ้นั่นคนหนึ่ง
พี่มาถือขา
เออไปช่วยกันเร็วเดี๋ยวลืมลูกไป โอ้นี่เซ็กซี่สบายปอน ไอ้ยา ตั้งไว้แถวนั้นแหละ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวนาวเข้าเอง
เอ้ยชนพีซีเอ็ก เออเออเออ ถือพี่เอาตั้ง
ได้ยังฟิล์ม
ไอ้พี่พี่
ฟิล์มนี่ นี่เอานี่ใส่นี่ด้วย ไหนแหวนมันล่ะ
ใช้ไม่ได้
กุ้ยลองดูสักรอบเร็ว อ้าว
ได้
เบนไปไหนมา
ลอง
ไปอูยองอ๋อ อ่ะกุ้ยลองดูเบนไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นั้นก่อน
ไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยใส่สายนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทำขาตั้ง
เสียบไปดีๆฟิล์มกุ้ยหันหันมาทางนี้ลูก
ไม่ไม่ไม่อันเดิมของวันนี้
อืม ขี้เกียจซื้อใหม่เลย
ช่างทีมเขาเลิกซิ่งแล้วทุกวันนี้ เจ้ากุ้ยก็เลิกซิ่งแล้วทุกวันนี้
ขับแต่ไม่บากไหม พี่ได้ขับไม่บาก
คอมอย่างเดียว
แล้วพี่ได้เข้าป่าวันไหน
คอมอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
ก็ค่อยว่ากัน
อยากไป
เดี๋ยวกุ้ยเดี๋ยวเสียบนี้ก่อนเดี๋ยว
ตอนนี้มันคันสีฟ้าให้อยู่ตูใช่ไหม
ว่าไงพี่เบน เย่เห็นสาวไม่ได้เลยนะช่วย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 นะเรานี่
โดนหนึ่งแย่งโค้งเหรอ ไหนคุณรุสภาล่ะ ครับคุณรุสภาล่ะครับ ไอ้พี่บอลพี่ได้คุรุสภาคณะมาจาก
เสียบเข้าไหม
สีก็สวยอ่ะ
เออ
โดนแย่งไหนโดนแย่งโครงเหรอ
ขี่ไหม
ใช่ไหมพี่
ใส่อันนี้ด้วยฟิล์มเออ ซึบเสียบเลย
ของทีมดีกว่า
เสียบเลยจืบ
ฮะ
ฮึบ
ไม่รู้อ่ะน้ำมันจะท่วมไหมล่ะ
อันนี้คุรุสภาใคร ต้องเอาไปดู
ว่าจะไปอยู่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูใน
เอ อมันขาดเดียเนาะเอาสายมารัดเอานะช่างใหญ่
นางสุภาเออนางสุภา มันก็สวย
อืม
เออได้ดูยาง นี่แหละยางของแพง ยางก็
อ่ะเสียบดู เออ ไปช่างกุ้ยรอบหนึ่ง
ขี่รถสิบกิโล
เนี่ยอยากได้รุ่นนี้เนี่ย
เปิดฝาวาล์วเติมน้ำมันเครื่องเอา
อ่า ไป
น้ำมันเครื่องนี่บอกไม่ขึ้นหัวนะ
มาขึ้นมา มามาที่เดิมเลยช่างใหญ่ ช่างกุ้ยอ่ะที่เดิม ฟิล์มเทิบหลังหน่อย เออ โอ้ช่างกุ้ยวันนี้แต่งตัวคิคุอาโนเนะ เก่งนักเรียนเสื้อสีเหลืองอ่อน ไอ้ช่างปอนล่ะ